สวัสดีครับ อยู่กับเราสตาร์คาร์รถมือสองปทุมธานีราคาดีฟรีดาวน์กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมปืนสตาร์คาร์จะพามารับชมรถกระบะเข้าใหม่นะครับ วันนี้รถกระบะที่เข้าใหม่เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเลย วันนี้ผมก็จะมาแนะนำคันหนึ่งนะครับ ใครที่กำลังหากระบะสวยๆนะครับไปใช้งานนะครับผมคันนี้เลยนะครับ Toyota Revo สองจุดสี่ เจ ปี สองพันสิบแปด นะครับผมมาในราคาตัวเพียง สามแสนเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น ตรงนี้ก็คือราคาค่อนข้างที่จะคุ้มค่าเลยกับรถที่นี่สภาพสวยๆขนาดนี้ยังไม่ได้เก็บงานอะไรเลย ตรงนี้นะครับสวยมาก แล้วมีอะไรอีกนะครับ มารับชมกันต่อนะครับกับเจ้าตัวนี้กระจังหน้าที่มาเป็นตัว J เนี่ยดูดุมากๆ เพราะว่าคันนี้เนี่ยคือได้สีดำมาก็คือค่อนข้างที่จะดุเลยนะครับเพราะตัดสีกับตัวรถได้เป็นอย่างดีเลยนะครับผมแล้วก็สภาพเนี่ยคืออย่างที่เห็นเลยว่ามันค่อนข้างสวยนะครับนี่ไฟหน้าไม่มีร่องรอยการแตกนะครับฝาโปร่งคือมากันค่อนข้างคลีนเลยครับมีในส่วนของพวกคราบน้ำพวกร่องรอยฝุ่นเท่านั้นนะครับผมตัวนี้คือมาค่อนข้างโอเคเลยนะในส่วนของฝาโปร่งแล้วด้านข้างมีอะไรอีกนี่นะฮะตัวนี้นะครับเป็นล้อกระทะขอบ สิบห้า นิ้วนะครับผมเป็นตัว J ก็จะได้ล้อกระทะไปจะไม่ใช่แม็กอลลอยนะครับผมแต่ว่าในส่วนของตรงนี้ใครมาจากคลิปนี้ผมให้โปรไว้เลยสำหรับรถเข้าใหม่คันนี้แคปไปนะครับได้แม็กใหม่ยางใหม่นะครับผมแคปไปมีคลิปผมที่รีวิว Revo สองจุดสี่ เจ ได้แม็กใหม่ยางใหม่นะครับผมแต่ถ้าใครอยากได้ล้อกระทะไปผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับก็สามารถพูดคุยกันได้นะครับลองติดต่อมาช่องทางด้านล่างกันได้นะครับผมก็มาต่อกันเลยในส่วนของตัวนี้ตัว J ได้อะไรอีก นี่นะฮะดูได้เลยว่าตัวนี้มันตัดกับตัวรถแล้วมันสวยมากๆบางรุ่นเนี่ยเขาเอาตัวนี้เป็นตัวท็อปแทนนะครับก็คือหูกระจกสีดำบางรุ่นเนี่ยจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถซึ่งผมมองว่าตัว J ตัวนี้สวยนะครับผมซึ่งจริงๆแล้วก็น่าจะไปอยู่ในตัวท็อปแต่ได้ตัว J มาก็โอเคไม่แย่แล้วมือจับก็เป็นสีดำด้วยนะครับไม่ได้สีเดียวกับตัวรถนี่เป็นสีด้านๆนะครับก็ดูเท่ดีนะครับนี่แล้วก็ในส่วนของภายในเป็นไงบ้างนะครับกับรถเข้าใหม่ก็อย่างที่เห็นนะครับด้านล่างอาจจะมีฝุ่นบ้างเล็กน้อยแต่ด้านบนก็คือสวยกริบเลยนะครับผมนี่รถเข้าใหม่นะครับผมไม่มีร่องรอยในส่วนของการฉีกขาดในส่วนของเบาะเลยนะครับ เบาะยังเป็นเบาะดำนะครับที่ค่อนข้างจะมีเซ็ตตัวค่อนข้างดีนะครับไม่มีการย้วยเลยแล้วก็ไม่มีในเรื่องของการขาดนะครับฉีกขาดไม่มีเลยตัวนี้คือมาสภาพดีมากแล้วก็ในส่วนของแคป ก็คือในส่วนของแคปเนี่ยก็คือใช้งานกันมาค่อนข้างน้อยนะครับไม่ได้นั่งกันเยอะก็คือทำให้เบาะเนี่ยคือสภาพค่อนข้างดีแล้วก็ในส่วนของออปชันภายในเนี่ยมีอะไรบ้างตามผมมาดูกันเลยครับโอเคครับมาดูกันอย่างแรกเลยนะครับในส่วนของกุญแจคันนี้ผมแจ้งกันเลยนะครับว่าคันนี้ได้กุญแจรีโมทมาสองดอกแล้วก็สำรองมาอีกสองดอกนะครับก็คือค่อนข้างที่จะครบเลยนะครับได้มาค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับไม่ต้องกลัวหายเลยนะครับมาเท่าไหร่เราให้เท่านั้นนะครับในส่วนของกุญแจแล้วก็นี่เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูเลขไมล์กันหน่อยนะครับว่าเลขไมล์เท่าไหร่ อ่าเครื่องยังทำงานดีอยู่นะครับสตาร์ทก็ติดปกติเลยแล้วก็เลขไมล์นะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าร้อย นะครับก็ไมล์ประมาณนี้นะครับก็พูดกันตามตรงว่าไมล์ค่อนข้างที่จะออกไปทางกลางถึงเยอะนะครับแต่ไมล์เนี้ยไมล์แท้แน่นอนเต็นท์เราจะไม่มีการกอไมล์กลับไมล์นะครับแต่ก็แจ้งกันตามตรงนะครับว่าสภาพเนี่ยคือสวยจริงๆนะครับผมอ่ะกับเจ้าตัวนี้มีอะไรบ้างคันนี้พวงมาลัยนะครับไม่มี multifunction นะครับเป็นสามก้านที่ก็วัสดุนะครับก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับจับกระชับมือดีออกแบบดีไซน์มาได้โอเคเลยไฟหน้าอะไรต่างๆครับก็ค่อนข้างที่จะครบแล้วนะครับไม่มีแค่ไฟตัดหมอกตัวนี้ก็ใช้งานได้ปกติทั่วไปวัสดุภายในนะครับตัวนี้ครับก็คือผมชอบมากในส่วนตัวนี้คือเขาดีไซน์มาให้มันดูเหมือนหนังแต่จริงเป็นพลาสติกนะครับมันก็ดูหรูหราดีนะครับในส่วนตรงนี้นะครับนี่อะไรต่างๆคือครบเลยแอร์แบ็กอะไรต่างๆนี้ก็มีมาให้นะครับผมในส่วนของด้านหน้า แล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะครับไม่ใช่จอนะครับจะเป็นวิทยุนะครับตามมาตรฐานปกติของตัว Toyota นะครับผมก็จะมีในส่วนของการต่อบลูทูธได้นะครับ เอฟ เอ็ม ได้ฟัง ซี ดี ได้นะครับผมนี่ต่อบลูทูธได้นะครับผมและสายของสายมีให้ครบ ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับมีให้มาถือว่าใช้งานได้ปกติเลย แล้วก็ต่อในส่วนของพวก ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะครับมาแล้วก็ในส่วนของแอร์นะครับตัวนี้ก็เป็นแอร์ที่ค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับปรับง่ายๆไม่ต้องอะไรมากครับแรงลมมี low มีไล่ไปถึง high นะครับตัวนี้คือปรับค่อนข้างที่จะง่ายนะครับเป็นแบบ manual นะครับปรับมือไม่ใช่ auto แล้วก็นี่ตัวส่วนไหลเวียนอากาศอะไรต่างๆก็ครบนะครับผมมีช่อง power outlet ให้ตรงนี้นะครับจะเสียบชาร์จไฟมือถือหรือจะเป็นตัวจุดบุหรี่ก็ได้นะครับผมมีที่วางของมาให้นะครับวางโทรศัพท์ได้นะครับค่อนข้างโอเคเลยแล้วก็เป็นเกียร์ธรรมดานะครับหก speed มีในส่วนของเกียร์ถอยที่อยู่ทางซ้ายสุดนะครับผมปรับยังไงก็คือดันไปเลยแล้วมันจะติดอย่างนี้ครับก็ดันไปจึ๊กนี่สุดแล้วนะครับแล้วก็ดันขึ้นปุ๊บ เวลาเข้าเกียร์ถอยก็จะมีเสียงตีดนะครับเป็นการเตือนว่าเราเนี่ยเข้าเกียร์ R อยู่นะครับผมก็สำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยการใช้งานนะผมบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะโอเค ซื้อไปใช้งานซื้อไปขับขี่ในส่วนของเรื่องการประกอบอาชีพในการขนของอะไรต่างๆ ถือว่าเป็นรถคันหนึ่งเลยที่คุ้มค่ากับราคามากๆ แล้วก็ในส่วนของตัวรอบคันเนี่ยมีไงบ้างอีกนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูกันเลย มาต่อกันเลยนะครับในส่วนของสภาพด้านข้างเป็นไงบ้างอะในส่วนของตัวเนี่ยครับตัวปิกอัพนะครับด้านหลังเขานะครับพวกแม็กไลเนอร์อะไรต่างๆนะครับด้านหลังก็สภาพมาค่อนข้างสวยนะครับโฉมนี้ไฟท้ายมาค่อนข้างดูดีอยู่แล้วนะครับนี่เราเป็นรีโวนะครับนี่เห็นเลยนะครับว่าตัวนี้เป็นรุ่นรีโวไม่ใช่วีโก้นะครับแล้วก็มาให้ดูกันหน่อยนะครับว่าสภาพแม็กไลเนอร์เป็นไงบ้างนะครับก็พูดกันตามตรงว่ารถตัวนี้เน้นเชิงพาณิชย์นะครับพวกการทำงานต่างๆรถใช้งานก็เนี่ยจะมีร่องรอยบ้างนะครับเล็กน้อยแต่ว่าตรงนี้ก็คือสภาพมาค่อนข้างโอเคนะไม่มีแตกหักไม่มีอะไรก็ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคแล้วล้างทำความสะอาดก็อาจจะสวยใหม่เลยด้วยซ้ำนะครับแล้วก็นี่มา ดูฝั่งซ้ายกันหน่อยนะครับผมด้านฝั่งซ้ายนะก็คือนี่ดูได้เลยนะครับว่าสภาพมาก็สวยจริงๆนะครับร่องรอยลักยิ้มร่องรอยในส่วนของพวกการชนนี่คือไม่มีอยู่แล้วนะครับเต็นท์เราไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะครับผมถ้าซื้อไปตัวเจอเรายินดีซื้อคืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเดี๋ยวเรามาสรุปรุ่นนี้กันหน่อยกับเจ้าคันนี้นะครับ Toyota Revo สองจุดสี่ เจ ปี สองพันสิบแปด มาในราคาค่าตัวที่ถูกมากๆนะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับถ้ามาจากคลิปนี้แคปไปได้ส่วนของแม็กใหม่ยางใหม่ไปเลยนะครับกับรถเข้าใหม่นะครับสภาพสวยๆขนาดนี้บอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะครับถ้าสนใจสามารถติดต่อมาได้ที่ช่องทางไลน์แอดที่ขึ้นอยู่ด้านล่างหรือจะโทรมาก็ได้นะครับ ศูนย์ เก้า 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 หก เก้า หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้า นะครับผมเรามีที่ปรึกษาการขายคอยคุยกับคุณอยู่ตลอดเวลานะครับผมถ้าสนใจก็ลองติดต่อมากันได้นะครับก็สำหรับวันนี้ใครชอบเจ้าคันนี้ชอบรถคันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆรถใหม่ๆที่เราจะเอาเข้ามาอัปเดตสต็อกให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมกับเจ้า Toyota Revo ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ